สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่ในเกม World of Tank Blitz นะครับ นี่ก็มีรถถังมารีวิวนะครับ นี่เลยนะครับ Tankenstein ครับรถถังพิเศษนะครับ ซึ่งต้องทำภารกิจ เจ็ด ด่านเลยถึงจะได้มานะครับ นี่เลยเรียงเลยนะครับ ด่านสุดท้ายได้ก็ สองแสนสองหมื่น เลยนะครับ แต่ว่าด่านที่หกกับด่านที่เจ็ดเนี่ย เนี่ยสองด่านเนี้ย ไปใช้ทองแปลงมานะครับ เลยได้มานะครับ งานของอีกยาวนะครับ โอเค ก็สำหรับคันนี้ก็จะมีปืนอยู่สองกระบอกนะครับ นี่เลยกระบอกแรกครับ กระบอกแรกก็ปืน หนึ่งศูนย์ห้ามิลลิเมตร กระบอกสองก็เป็น หนึ่งสามศูนย์มิลลิเมตรนะครับ ปืนเนี้ยจะยิงเบากว่าปืนนี้ ปืนนี้มันปืนซูเลวาย ปืนนี้ปืนของใครก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ โอเค แล้วก็ไปลุยกันเลย มาเจอทีอะไร เจอทีอะไร น่า โอเคโชคดีครับ เจอเทียเจ็ด อ๋อ แทงเก้นเหมือนกันเลยนะครับ อยู่ อยู่ที่เดียวกันด้วยนะครับ มาเลย ฝั่งศัตรูมีโคเมตกับแทงเกนสไตน์ ฝั่งผมมี ไอ เอส กับแทงเกนสไตน์ แล้วรู้สึกว่าแบบได้แพ้เพราะ ไอ เอส ปืนมัน ทำไมปืน ไอ เอส มันมันเล็กขนาดนั้นนะ น่าจะแพ้นะครับแบบนี้แอบ เจอหัวหน้าทีมปืนไม่อัพนี่ก็ ไอ้นี่เลยอะ คือแบบ ไงอะ เดาได้เลยว่าน่าจะแพ้นะครับ อันนี้ก็ไม่อัพอีก เริ่มมีแววแล้ว เริ่มแพ้แล้ว เริ่มน่าจะแพ้แล้ว อันนี้ปืน เฮลแคท อ่า เฮลแคท น่าจะอัพมั้ง ไม่รู้ <laughs> โอ้ โคเมนมานะครับ ไปลุยกันเลย แทงเกนก็มา แทงเกนโดนแล้ว <laughs> โดนไปแล้ว อุ้ย อือหือ ข้างหลังมี เดินหน้าไปเลย ไปไปยิงข้างดีกว่านะครับ ไงโคเมตพลังไม่ลดเลยอะ <laughs> เกาะโคเมตนี่มันช่างมหัศจรรย์ อ่า นี่เลย นี่เลย ผมมา ผมมา ป้อง โอ้ย ยิงเข้าด้วย แต่ไม่ต้องเล็งเลยโคเมต ปืนเจ้านี่เทมาก นี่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  อ่า ใช้ปืนเดียวกับผมเลยนะครับ ยิงเลยยิง หลบอีก หลบ หลบ มีการหลบ โผยิงเลย ยิงนี่ปุ้ง เออ อดอดอดครับ เชียวแมนไปเลยเลย ตอนไปเรื่อยๆอ่า เชียวแมนเทพครับจากการคุมอีกได้แล้ว เดี๋ยวได้แทง กิน อืมมาบังอีก อย่าไปลุยเองไป ไปลุยเองไป ไม่ต้องมาละ ชอบบังนะนะ จะลาช็อตเขาอีก อ่า มันตายแล้วนะครับนะมีสิทธิ์ชนะแล้วนะครับ เดินหน้าไปเรื่อยๆ เชอร์ชิลเจ็ดนะครับ อือหือ มาแล้วมาแล้วนะครับ ยิงเลย ปุ้งนะครับ เรายิงต่อนะครับ ไม่หลบไม่หลบหลบ ถ้าใช้ก็อ่าไม่ใช่ละ ก็ผิด ปุ้งตายนะครับ นี่นี่เชอร์ชิล จี ซี นะครับ ไปเลย อย่าอย่าแย่งอย่าแย่ง จะมาแย่งอีกแล้ว อ่า จิ๊บเห็นละ ปุ้งไม่ตาย เดี๋ยวเชอร์แมนลาช็อตอีกเชื่อปะ อ้าอ้าวนั่นไงเฮลแคทอ้าวเฮลแคทเหรอ ข้างหลังเคเควินเอสมา โอเค ลุยอ้าวชนะแล้วนะครับ ก็แมปแรกก็ไปด้วยดีนะครับชนะนะครับ อ่าเราบอกปืนนี้แล้วนะครับเราไปลองปืนของซูเลวายมั่งนะครับ โอเคโวได้ตั้งหมื่นสี่นะครับ โอ้โหไอเอ็ด โอเคเราไปดูปืนซูเลวายมั่ง นี่เลย ครับปืนซูเลวายชัดๆแจ๋วๆเลยนะครับปืนแบบนี้ โอเค อันนี้เอา ห้านัด ยี่สิบนัด อันนี้ไม่ต้อง โอเคไปเลย ไปเลย เออ อ่าเจอเจ็ดอีกแล้วนะครับ เจอแจ็คแพนเทอร์โอตัวนี้แหละจอกอเยอะนะครับแล้วก็ เค วี สาม ที ซี สามโอ อืม เริ่มมีทีมเดียวกับผมไม่ตึ๊ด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 ไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทีมกองทัพของ ซี เอช อี เอฟ นะครับ นี่คือกองทัพของผม อะไรอะไร เอ็ม ซี ด่าผมอีก <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ เอาจุดจุดจุดไปกิน นะครับ ลงตามมานะครับ เดินหน้าไปเลยข้างหน้าผมก็ไทเกอร์พี จะเห็นว่าพลังเยอะกว่าผมนะครับ เควีสามมานะครับ เจ็บไทเกอร์พี ลงไปดิ หายไปแล้ว เออ โดนเข้าไป สมนะครับ ไปดิ อยู่ไหนเนี่ยไทเควีสามมองไม่เห็นเลย คิดจะได้จะละ ปะทะปืนผมไหม เค วี สาม อันนี้นี่หันคนละทางอยู่ครับ ทีเงี้ยไทเกอร์พีจะลุยนี่เลยนี่เลย ไทเกอร์พี ออกไปดิ มันรู้ตัวป้องนะครับก็เต็มเต็มสี่ร้อยกว่า เดี๋ยวเรากระสุนผม reload เสร็จก่อนแล้วเขาเอาไปยิงรอบ นะครับ ไปเลยโอ้ โดนแล้วสามร้อยเลยใครยิงอ่ะ ปุ้งนะครับ อยู่นี้ไม่ค่อยปลอดภัยเนาะ กลับก่อน เผื่อมีคนซุ่มอยู่ สามร้อยถ้ายิงแรงๆสามร้อยก็มีสูร้อยวายเอ้ยสูร้อยธรรมดานะครับ น่าอยู่แถวนั้นแหละเดินหน้าไปเลย น่าจะเจอนะครับ เดี๋ยว ท่อไอเสียของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟเลยนะครับ ดูดูเท่ดีเหมือนกันนะครับ เอออะไรเนี่ยยังไม่ทันไปไหนเลย โดนได้ไง โดนตัวจับสัญญาณได้ไง อืม อ้าวตายแล้ว เอ็ม ซี โอ้โห เอ็ม ซี เทพมากครับคิวไปสามคันเลยครับเทพมากครับ เอ็ม ซี คนที่ด่าผมตั้งแต่ตอนเริ่มเกม <laughs> ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปจัดการ เอ็ม ซี กันนะครับ รู้สึกจะเทพเกินนะครับ เวอร์เวอร์เวอร์อืมยิงอะไร นี่นี่นี่โอ้ยิงอะไรครับยิงอะไรครับปืนผมนี่ก็หันช้าช้าเอ้ยแป๊บเดี๋ยวถอยกัน มาหลายทางละ ที ซี สามนี่ก็ <laughs> ดูดูมันดูมันวิ่งแต่ละคัน วิ่งวนไปวนมาเวียนหัว เอาไปหนึ่งนัดเอาไปหนึ่งนัด อืม ที ซี สามป๊อตมีกาสู้หน้าต่อหน้า นะเห็นไหมสู้หน้าต่อหน้ายิงผมไม่เข้านะครับ มาเลยที ซี สามอืมเหลือคันเดียวแล้วนะครับก็ไม่น่ารอดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าแล้วไม่รอดละ สูร้อยสูร้อยปุ้งตายนะครับ <laughs> ก็แบบนี้ก็แพ้นะครับแบบแรกชนะแบบนี้แพ้ นะครับ ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ไปเจอต่อคลิปหน้านะครับ